Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้มาอยู่กันในกับ WarZ Server สยาม MMO Return กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวโปรโมชั่นใหม่นะครับ ตัวละครใหม่แล้วก็สะสมใหม่นะครับแอดมินเพิ่งเปลี่ยนกันมาเลยนะครับ และหลายคนก็เปิดกล่องตามหาของในกล่องแล้วก็ตัวละครนะครับ ส่วนรูปภาพในส่วนของรูปโปรโมชั่นนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยครับ ก็ตามภาพนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมก็จะเป็นตัวละครตรุษจีนนะครับผมแล้วก็จะเป็นกล่องใหม่นะครับ เติม 300 บาทขึ้นไปก็คือจะได้ตู้ได้ตามภาพเลยนะครับ ต่อมาเป็นรูปภาพในส่วนของโปรโมชั่นสะสมนะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ ตามนี้ก็ถือว่า <coughs> ขออภัยด้วยครับ มันก็เป็นเซตที่สวยดีนะ เป็นเซตหนุมานแล้วก็ปืนพกปืนอะไรนะครับ ก็ตามภาพเลย เติมสะสมครบ 1,000 นะครับผมถึง 8,000 บาทก็รับของได้ทั้งหมดตามภาพก็ติดต่อหาแฟนเพจเลยนะครับ ต่อไปเป็นในรูปของในกล่องนะครับ ก็คือเป็นกล่องใหม่เนี่ยนะครับ 666 นะครับ ก็แอดมินทำโปรโมชั่นมาสวยพอตัวนะครับ ผมต้อนรับตรุษจีนนะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับของในกล่องนะครับ เราไม่เสียเวลาดีกว่านะครับผม เราตัดภาพมาในเกมดีกว่าเพื่อเปิดกล่องนะครับผมว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ในวันตรุษจีนเนี่ยนะครับผมเรามาเปิดกล่องเนี่ยก็คือจะต้องเป็นเลขคู่นะครับ หรือว่าลงท้ายด้วย 8 นะครับ 8 ก็คือมังกรก็คือพวกแบบตามความเชื่อนะครับผม <coughs> แล้วแต่คนสำหรับผมก็เชื่อไหมก็นิดนึงนะครับผมก็มาเปิดให้ดูกัน 200 กล่องก็ตีมูลค่าไปก็สัก 500 บาทแล้วกันนะครับผม 500-600 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ตอบนิดนึงนะครับ โอเค เปิดแล้วผมไม่รอช้า อันนี้มันบั๊กนะครับ ผมแค่เปิด test ตะกี้มือมันลั่นนะครับ ก็เลยเก็บของมาแล้วอันนี้ 5.5 แล้วไม่เอานะครับ อันนี้เป็น 5.8 5.6 ยังนะครับ ยังไม่มีของดีออกมานะ ตอนนี้ <coughs> เฮ้ย กล่องใหม่ คุณเล่นผมแล้วหรือเปล่าครับผม เฮ้ย เฮ้ย ผมดูทรงละ น่าจะงอม <laughs> โอ้หัวหกใหม่ครับผม ตอนนี้เราตามหาของใหม่ในกล่องกันนะครับ ก็ยังไม่มีของออกสักชิ้นนะฮะ มีแค่225ออกมานะฮะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาเลยครับ คือเราอยากได้ของใหม่ ขอเป็นตัวละครได้ไหม ตัวละครใหม่ในกล่องเนี่ย เห็นราคาแรงจังเลย 400 500 เนี่ย โอ้โห โอ้โห 70 กล่องคือไม่ได้เลยนะทุกคน ถือว่าหนักเอาเรื่อง นี่ปืนอะไร สวยอยู่นะครับ ปึ๊บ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  อุ้ย เกินไปเปล่า ปืน190มีดพันใหม่นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับ เห็นแอดมินตั้งราคา หัวตัวปืนเซตพันมา120 บาทมั้งนะครับ ของใหม่ ผมไม่รู้ว่ามีดเขาขายเท่าไหร่นะครับ ก็ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งได้แค่มีดนะฮะ มันไม่ได้สำคัญเลย เราเอ้าสองเล่มแล้วว่ะ นี่เห็นผมแบบเป็นสายฟาร์มหรือเปล่าครับเนี่ยแอด เอ๊บเอ๊บ ตัวพันมาแล้วนะฮะ ได้มาแล้ว1ชิ้นนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เราตามหา แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดนั้นก็คือตัวละครนะครับ เปิดไปไม่รู้ได้ไหมได้หัวกันดั้มนะครับ ก็เป็นของใหม่นะครับ อันนี้เหมือนคล้ายๆแบบเป็นเซต500นะครับ อันนี้เซตพันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวให้โล่งก่อนนะครับ แล้วเราก็มาลุยกันต่อเลย ขอเวลาสักครู่ครับผม เจอกัน โอเคครับผมก็ตัดภาพมาเรียบร้อยรอบนี้ผมเคลียร์ตัวให้โล่งเลยนะครับ ไม่ได้ใส่หัวตัวอะไรนะครับ เปิดต่อเลยนะครับ เรา ลองเชิงสัก11กล่องนะ เปิดช้าๆเรื่อยๆ เอาสกาเวตมา30 บาทครับกระบอกนี้ 30 บาท ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะฮะสำหรับบางคน เอ้า อันนี้ลูกซองใหม่ครับผม ลูกซอง40 อารมณ์เหมือนลูกซองพันนะครับ ประมาณนี้ แต่แรงมากนะ ยิงพวกของสะสม 8,000 สั่งทำ3นัดเองมั้งครับ ตายเลยนะ แรงมาก <coughs> เปิดต่อครับ มาเปิดรัวดีกว่า รู้สึกมันช้าๆ แล้วมันแบบไม่ทันใจนะฮะ แต่พอเปิดไวแล้วก็แบบงอม <laughs> เฮ้ย M200 นะ ผมก็โอเคอยู่นะ ถือว่า มารีวิวให้ดูคร่าวๆอ่ะนะครับ200กล่องเนี่ย แต่ขอตัวละครได้ไหมโอ้สกา21 เอามาทำไมล่ะครับ เฮ้ย โอ้ ดีใจ นึกว่าแบบเป็นของอื่นปืนกล โอ้ มาอีกแล้ว ไม่ใช่แล้วครับ แอดมินครับ ผมไม่อยากได้เลยครับ ของอื่นได้ไหมนึกว่าดาก้อนรอนะฮะ400 บาท นึกว่าจะได้แล้ว ปืนกลมาอีกแล้ว แปลกๆ รู้สึกแปลกๆ ตัวละครได้ไหม คือถ้าผมได้ตัวละครผมไม่ขออะไรแล้ว นี่กระเป๋าพันนะครับ พันนี้เราได้มีด เป๋าตัว ขาดอะไร ขาดหัวกับปืนใช่ไหม ขอพันครบเซตได้ไหม อันนี้ เป็นเซต300ใหม่ หรือว่าเซต75นั่นเองนะครับ มาอย่างละชิ้นว่ะ <laughs> ไม่มาให้มันครบเซตไปอย่างวะ <coughs> นี่ปืน230นะครับ ถามว่าสวยไหม คือสวยนะ โมเดลอ่ะ โอเคครับผมเปิดต่อ16กล่องสุดท้ายนะครับ คือผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะแต่ผมแค่ตั้งไว้ว่าคือผมอยากได้ตัวละครเฉยๆนะครับ สกาย20มาแล้วนะครับไอ้ปืนกลมาบ่อยนะแอดมินเขาเห็นแบบผมเล่นกลหรือเปล่าวะผมไม่เล่นนะครับ โอเคเราก็ทิ้งๆไปนะไม่รู้ว่าใครเขาเล่นก็ให้เขาไปนะครับ ไปทิ้งไป แล้วก็มีคนมาเอาอีกเนี่ย <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้โหสวยมากนะทิ้งแล้วเนี่ย ดูดีอะนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมก็เราได้ตัวพันมามีพันสองเล่มนะครับแล้วก็พวก อะไรนะหัว78หรือว่าหัว500ใหม่แล้วก็ได้ของตามภาพก็ตามนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าราคาอะไรยังไงนะครับคือแอดมินเขายังไม่ได้กำหนดมาเนาะก็ประมาณนี้ครับผมหวังว่าคงชอบกันนะครับในการรีวิวกล่อง มาเปิดแบบให้แบบดูเล่นๆนะครับก็ประมาณ 500-600 บาทก็ได้ประมาณนี้ถามว่าคุ้มไหมผมมองแล้วดูทรงแล้วเนี่ยไม่คุ้มนะฮะ ก็ เราตัดภาพไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปดู คลิป PVP กันดีกว่านะครับผมก็เป็นคลิปบอเซตพันเนาะนะครับผมก็ ยังไงก็ สวัสดีวันตรุษจีนกันด้วยนะครับผมก็ใครที่ไปเที่ยวอะไรก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมก็เจอกันครับผม
ตายพี่
ตายตาย
หมดแล้ว
โอ้ยแม่เบื่อ
แล้ว
ตาย
เฮ้ยเหลือ
ตายตายแล้วตาย
ไม่ทันเนี่ย
ตายตายเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง หมด
ได้เก็บของแล้ว
ตาย
ตาย
มี5-6 ตัวเองครับ
อันนี้ยิงได้
ให้เจ็ดสองใจเย็นนะใครขึ้นไป
ตัวเลย
ตายหนึ่ง ตายสอง
สวยพี่ต้า
ดู
สวยสวยสวยเหลือสามเหลือสามกายเหลือสามไอ้ใครไม่มีของวิ่งไปดูดของไอ้นี่กระสอบทรายอ่ะ
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เก็บของยิงเลยก็เก็บของยิงเลยกระสอบทรายด้านบนอ่ะ
เฮ้ยมันนอนยิงกูมันนอนยิงกู
เก็บของให้เก็บเล่นก่อนเลย
มันมีตัวหลอยจากไหนวะ ไกลถอยมาไกลถอยมา
ไกลถอยมา
โอ้โหเหี้ย190ยิง
โอ้
เฮ้ย
ไม่มันเราโดนเวทหลอยจากไหนนะ
ลูกโลกยิงไอ้สัตว์
บนตึก
ลูกโลกลูกโลก190พี่ตามีตู้บนหลังตายนะ
มีพี่ต้า
ลูกโลกมีนะพี่ วิ่งมาทางบ้านในบ้านเหล็กพี่นะ
ไม่มันจะดิ้นเร็วขึ้น
เอ็กผม19 18 อัน
ดิ
ตาย
ยิงอยู่บ้านเหล็กอ่ะ มีตัวนึงนะ
เฮ้ยปืน106มันยิงผมมาจากไหนอ่ะ
โอ้โห
พี่ต้าไม่ไหวยัดพี่ต้า
ได้
ไม่ยัดมาพี่ต้ายัดมา
เวีย106อยู่ นี่นะ
เนี่ยมันมีตัวหลอยอยู่หาไม่เจอ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไปได้เพื่อนแตกกันหมดแล้วมั้งครับเนี่ย ใจเย็นใจเย็นคุณโฟ
ไอ้ข้างลูกโลกกับบ้านเหล็ก
กูว่าตึกฟาร์มปุ๊วะหลอยอยู่อะตอนนี้
ยิงพี่อยู่เมื่อกี้
นั่นไงมันอยู่ข้างบน
ไอ้บ้านเหล็ก
บ้านเหล็กอ่ะ
มุมขวาตรงสอบทรายได้ปะ
อ๋อเห็นแล้ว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 
บ้านเหล็กหน้าตึกอะสองปืนอะไรอ่ะเป็นมั้ง
มันมีตัวหนึ่งเวส160ไม่รู้ แมนวิ่งไปดูดิ
อยู่บน ตองมาตองมา โอทีพีลูกซองลูกซองระวังนะ
แตกแตกแตก
ไปเก็บดิพี่
นอนยิงให้นอนยิงให้แตกแล้วเก็บเลย
ข้างหลังมาฟิล์มฟิล์มฟิล์มข้างหลังมาฟิล์ม
จะได้หัวหนึ่งพี่ สวยพี่ต้า
เฮ้ยไม่มีคนเก็บซองไก่อย่าไปเก็บฮัลโหล
เก็บพี่ต้า
เฮ้ยเอา
เหี้ยแม่นี่มันของไอ้เหี้ยมันนี่ เอาแม่งนี่
พี่แบงค์ฟังอยู่ไหนพี่แบงค์
ซองมีคนหลุดแล้ว
พี่ดูมาแล้ว
เฮ้ยผมตายว่ะเพื่อนเฮ้ยมันโดดว่ะ
มันโดดชั้นห้า
โดดชั้นห้า
เอามาโดดมาโดดมาโดด
โดดชั้นสี่ด้วยมันโดดกันหมดเลย
ชั้นสองไก่พี่ ชั้นสองไก่
ไม่ตอนนี้คือโดนมันหลอยอยู่นะจึกจึกจึกเลยไอ้เหี้ยตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยเบียดนั่นน่ะ
มันมี106นะไอ้เวส106กับผมหาตัวไม่
บ้านเด็กว่ามันมีรอยร่องรอยไอ้
160อยู่ด้านบนพี่
ใช่หรอ
กูเจอแล้วไอสัตว์ไอ้เหี้ยบ้านเหล็กหลอยน่ะ
บ้านเหล็กหน้าเราเนี่ยพี่
เมื่อกี้ผมยิงไปหัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่ตาย
จะตกในยิงใส่กูนะอย่าให้กูรู้นะ
เนี่ยมันนอนยิง ยิงไม่โดน
น่าจะไปแล้วหรือยังวะ
ยัง
นี่โดนยิงไหนวะ
เดี๋ยวพี่ยังดูอยู่
SV ใส่จุดตายแล้วครับ
เฮ้ยพี่ต้าบ้านเหล็กบ้านเหล็ก
มีตัวขึ้นมีตัวขึ้นมีตัวขึ้นฮัลโหลตำรวจมีตัวขึ้นฮัลโหล ตายแล้วตายแล้ว
บ้านเหล็กอ่ะบ้านเหล็กเออตั้งตึกอ่ะเออยิงดิตึกอ่ะนั่นแหละ
เฮ้ยใครมีของอ่ะพี่นะ
โอ้ไม่อยากไม่ตายเลย
ข้างบนยิงเนี่ยโอเคโอเค
ฮัลโหล ข้างบนมันจะตายแล้ว72ตัวเดียว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ หัว
ไอ้เหี้ยดุกดิกไอ้เหี้ยมันหลอยกูตรงไหนวะ
จริงมันอยู่ข้างบน
โอ้106อ่ะ
เออมันจะตายแล้วมันเล่น72เอง
มีสองตัวมีสองตัว
ยัดได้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 ไกล เชื่อมั่นในมือพี่เลย
ของอยู่มันของอยู่มันเก็บของอยู่มันเก็บของอยู่ตอนนี้ ลั่นแล้วลั่นแล้วตายแน่ ตาย
เออตัวนึงถ้าแปด
ตายปะสวย
อีกเหรอไอ้สัส เยี่ยมเยี่ยม
เฮียขอไปผมด้วยเฮียเก็บผมด้วย
อะไรพี่เบงได้อีกแล้ว
ฮะ
72เอง72 160เองไม่ทำนะ
เยี่ยม
ตายกูไอ้สัส
แบงค์เก็บผมด้วยแบงค์
มึงยังไม่โดนหลอกจากไหนลงบนพยาบาลพี่ยิงตายฮะ72มาลูกสองชัวร์ไอ้เหี้ย75ด้วย
ขอบคุณกายมาก
ไอ้เหี้ย
พี่แบงค์นี่ยังนี่แล้วเหรอ
เฮ้ย100 106
หัว
ตายตายตาย
เก็บให้เก็บให้พี่เก็บให้เฮ้ยกูไม่มืดเลยกูมืดเลยกูมืดเลยกูไปแล้ววะ
บอกแล้วไหนยิงเอาไปโรงพยาบาลพี่
อ๋อโรงพยาบาลหมดแล้วครับตายแล้ว ถ้าคืออะไรหัวสองนะเมื่อกี้นะ
ไม่พี่ไม่ได้หล่อยน้อง
ไม่พี่ แบงค์คืออะไรพี่แบงค์
โอ้ยเอาเม็ดเดียวแตกเลยไอ้เกมอ่ะ75
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ย
อ่ะดูเดี๋ยว
ตัวเล็กกับซีตาตัวเล็กกับซีตา
ขึ้นมาได้นะพี่
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่ หาดิตัวไกลอ่ะ เจอละ
โอ้ยตายตัวตายตัวนี้
ก็จะมืดไอ้เหี้ย
เก็บของเพื่อนก่อนได้ไหม
ไก่เก็บแล้วไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งแล้ว
จะ
ตายตาย
พี่ไก่เก็บของ
ตายสอง
ตาย
ตายสามแล้ว ดันให้ดันให้ดันให้
ตายยิงตาย พี่ทับพี่ทับเก็บของ
ของอะไรวะ
เอาดิ
ที่อะไรแล้วอ่ะ
ผมตาย
เอาดิ
ตายตายตาย72ตาย
ตาย
ตัวพี่จ่าโดนตัวแล้ว7 7 7 7หัวตายตายดิ
ผมพี่ตายว่ะ
ชั้น5บันไดแดงชั้น5บันไดแดง7 7ชั้น5บันไดแดง7 7
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมันลงชั้นหนึ่ง
ชั้นไหนลากมาโรยเหรอ
หน้าผมชั้นหนึ่ง75ผมอ่ะ
ตาย
ตายเก็บ
แล้วได้75ผมอ่ะ
ได้คืน
ชั้น5บันไดแดง
ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะ
7ตัวเดียว
ปืนขาวปืนขาว
ปืนขาวไม่เจอ
7ตัวเดียวชั้น5บันไดแดง
ขาวอ่ะอยู่ในกล้องศพผมเปล่า ระวังตายนะ
ตัวอยู่พี่ด่ะ
สวย
เจ็ดเจ็ด
กำลังวิ่ง
ตัวตาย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 
ไอ้เหี้ยกูยิงหัวสามไม่ตาย
ต้าปั๊มยา
ปั๊ม
Shooting star.